หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่สิบสี่ตอนชิงลงมือก่อน ที่ทำการจือฝูปรากฏกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งตระกูลจางล้มวัวฆ่าแพะเชือดสุกรทั้งจัดเตรียมสุราเป็นจำนวนมากเหล่าคนฆ่าสัตว์ไม่คำนึงถึงหลักอนาคต ปล่อยให้โลหิตไหลหลั่งเนืองนองกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอบอวลตามกฎของพื้นที่นี้ ทางบ้านมีญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตต้องล้มวัวล้มแพะเลี้ยงแขกเรืออย่าว่าแต่ผู้ตายเป็นเจ้าเมืองเช่นจางตัว ไหนเลยเพิกเฉยต่อแขกเรือได้จางหวีถงเดินเข้าห้องหนังสือภายในห้องหนังสือเผากำยานชะล้างกลิ่นคาวเลือดไปบ้าง จางหวีถงก้นนั่งลงบนเก้าอี้เพิ่งหยุดพักหายใจ จางอี้ก็โถมเข้ามาหวีถงพวกมันเตรียมลงมือแล้วจางหวีถงพอฟังต้องผุดลุกขึ้นถามโพล่งว่า เป็นความจริงหรือ จางอี้ผงกศีรษะกล่าวว่าจริงแท้แน่นอนเช้าวันนี้หวีจวินถิงมาเคารพศพคนเหล่านั้นล้วนรออยู่ที่ตึกตระกูลหวีจนตอนนี้ เราพบว่าผิดท่าจึงส่งคนไปจับตาดูพบว่าหลังประชุมพวกมันแยกย้ายกันไปตระเตรียมลงมือ จางหวีถงหน้าซีดเผือดกล่าวว่าหรือว่าข้าพเจ้าแสดงไม่แนบเนียนพอ จางอี้กล่าวว่าในความเห็นเราเนื่องเพราะเจ้าแสดงแนบเนียนเกินไปจึงโหมกระพือความทะเยอทะยานของพวกมันจางหวีถงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าหากข้าพเจ้าไม่แสดงความอ่อนแอเกรงว่าพวกมันยิ่งไม่อาจ อดรนทนรอเพียงแต่ข้าพเจ้ายังคำนวณหวีจินถิงผิดไปคิดไม่ถึงนางแพทย์สยาโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้จางอี้กล่าวว่าหวีถง ตอนนี้กล่าวอันใดล้วนไม่มีประโยชน์พวกเราควรทำอย่างไรจางหวีถงตาทอประกายดุร้ายกล่าวว่าพวกเราชิงลงมือก่อนเข้มแข็งกว่าหัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซืออาเจียเช่อเออกับหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือยงหนีเดินทางมายังตระกูลจางหัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยกล่าวตัดพ้อว่าเมื่อเตรียมจัดการกับกระต่ายน้อยนั้นยังไปยังตระกูลจางทำอะไรหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือยิ้มพลางก็กล่าวว่าท่านไม่เข้าใจนี่เป็นแผนทวงเวลาของไต่เท้าเจียนโจตรึงพวกมันไว้ก่อนรอจนทั้งหมดเคลื่อนกำลังล้อมเมืองถงเหยินไว้พวกเราค่อยออกหน้าบีบบังคับนายน้อยตระกูลจางสละตำแหน่งเจือฝูทั้งสองเดินพลางสนทนาพลางเดินเข้าไปที่ทำการเจือฝูนายผู้เฒ่าอาเจียเชอเออกับนายผู้เฒ่ายงหนีมาเคารพศพ เจ้าหน้าที่ขานพิธีร้องบอกคำหนึ่งจางอี้รีบลุดมาต้อนรับประสานมือต่อทั้งสองหัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซือกับหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือคารวะตอบ หัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือกวาดมองแล้วกล่าวว่านายน้อยวีถงเล่า จางอี้ถอนใจเบาๆกล่าวว่าวีถงเข้าห้องตั้งศพทั้งวันและคืนล้มป่วยลงแล้ว หัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซือกับหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือคารวะลงของจางจือฝูจางอี้ในฐานะเจ้าภาพคำนับตอบหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือกรอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่าพวกเราคิดขอไปเยี่ยมนายน้อยวีถง จางอี้กล่าวคำเชิญ นำทั้งสองออกจากห้องตั้งศพเดินตามทางระเบียงเข้าสู่ห้องโถงขนาดเล็กห้องหนึ่งกล่าวว่าท่านทั้งสองนั่งสักครู่เราจะไปตามตัววีถงออกมาหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือกล่าวว่านายน้อยไม่สบายมิสู้ให้พวกเราไปเยี่ยมถึงห้องนอนของมันจางอี้กล่าวว่าทำไม่ได้พวกท่านเป็นผู้อาวุโสไหนเลยลดตัวไปหาได้วีถงเพียงเหน็ดเหนื่อยเกินไปไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อท่านทั้งสองนั่งสักครู่เราจะไปเชิญมันมา ที่ลานตึกช่วงที่สององครักษ์ชนเผ่าอี้เหมยถงซือกับชนเผ่าสือเยถงซือสิบแปดคนยืนรอผู้เป็นนายออกมาอาทิตย์ชิวเทียนโหดร้ายอยู่บ้างเหล่าองครักษ์ยืนตัวตรงไม่กล้าหลบไปใต้ร่มเงาแสดงเห็นถึงวินัยอันเข้มงวด ทันใดกองกำลังขบวนหนึ่งฮือออกจากประตูหน้าหลังโล่ขนาดใหญ่จัดเป็นกำแพงโล่สองชั้นเหนือกำแพงโล่ปรากฏหอกยาวโผล่พ้นออกมาองครักษ์ทั้งสิบกว่าคนตื่นตระหนกยิ่งหัวหน้าขบวนผู้หนึ่งร้องคำกระจายกำลังออกไปแต่ก็ไม่ทันการบนกำแพงตึกเพิ่มมือธนูขบวนหนึ่งทุกคนหนาวคันธนูพาดลูกศรและดมยิงใส่เป้าหมายเหล่านั้นเสียงฉึกฉึกเมื่อลูกธนูยิงทะลุเรือนร่างเลือดเนื้อองครักษ์เหล่านี้ล้วนเป็นยอดนักรบ มีปฏิกิริยารวดเร็วพวกเขาบ้างล้มฟุบลงบ้างกลิ้งตัวไปกับมุมตึกแต่ลานตึกไม่มีที่กำบังต่อให้มีปฏิกิริยารวดเร็วกว่านี้ไหนเลยรวดเร็วกว่าลูกธนูได้หาธนูระดมยิงเป็นเวลาหายใจเข้าออกหลายครั้งบนลานตึกไม่มีผู้คนเกลือกกลิ้งร่างหลบหลีกลูกธนูอีกมีแต่เสียงแค้นครวญครางดังขึ้นกำแพงโล่ที่ประตูหน้าหลังพลันขยับเคลื่อนที่ผลักดันเข้ามามือดาบขวานที่หลังโล่รับหน้าที่มือเพชฌฆาตเหงือดาบขวานขึ้นฟันลงประตูวังเจ้าลึกล้ำดุจมหาสมุทรที่ทำการเดิมของถูซือใหญ่ไม่ใช่เฉกเช่นกันหัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซือกับหัวหน้าชนเผ่า สือเยถงซือนั่งอยู่ที่ห้องโถงขนาดเล็กหาร่วงรู้เหตุการณ์ที่ตึกช่วงที่สองไม่ ทั้งสองจิบชาพลางก็สนทนาพลางพลันปรากฏเงาคนถลันวูบผู้คนสามคนเดินเข้าประตูมาทุกคนมีรูปกายกำยำที่ข้างเอวสะพายดาบหน้าตาทะมึงทึงดุร้ายหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือผุดลุกขึ้นในใจเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลประการหนึ่งคนที่กึ่งกลางตวาดว่ายงหนีอาเจียเชอเออคิดกบฏนายน้อยเรามีคำสั่งฆ่าโดยไม่ละเว้น หัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซือกระโดดปราดขึ้นมาแทบไม่เชื่อหูของตนเองระหว่างถูซือแม้แย่งชิงอำนาจแต่ก็ยังไม่เคยเกิดเรื่องล่อลวงคนมาฆ่าทิ้งเด็กน้อยจางกล้าฆ่าคนหรือไม่กลัวชนเผ่าตนเองแก้แค้นหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือไม่มีเวลาเคลือบแคลงสงสัยมาดว่าไม่ยอมเชื่อถึงแม้เห็นว่าจางวีถงไม่สมควรทำเช่นนี้แต่ผู้ที่ล่วงรู้เหตุผลเป็นคนผู้ที่ไม่ทำตามเหตุผลยังคงเป็นคนยามนั้นคว้างถ้วยชาในมือออกไปชักดาบโถมออกจากห้องคนที่ด้านตรงข้ามปล่อยให้ถ้วยชาคว้างใส่ใบหน้าจากนั้นก็นำนักรบสองแถวเข็นฆ่าเข้ามา เห็นเงาดาบประกายกระบี่แลบแปลบปราบเสียงแผดร้องดังสองครั้งคลากลิ่นคาวเลือดในตระกูลจางยิ่งฉุนเฉียวกว่าเดิมจางหวีถงเหยียบย่ำกองเลือดเข้ามาสีหน้าของเขาเยือกเย็นราวกับตุลาการในตำหนักพญายมจางอี้คลายตื่นเต้นตึงเครียดกว่าผู้หลานอีกต้องแลบลิ้นเลียริมฝีปากถามว่าหวีถงทำอย่างไรสืบไปจางหวีถงกระชากศพของหัวหน้าชนเผ่าอี้เหมยถงซือกับหัวหน้าชนเผ่าสือเยถงซือกล่าวว่าส่งคนไปยังชนเผ่าอี้เหมยถงซือน้องสามของอาเจียเชอเออนามอาเจียหลอเออไม่ลงรอยกันให้บอกต่อมันว่าอาเจียเชอเออกับน้องรองอาเจียตาเออถูกลาภยศมอมเมาจิตใจคิดฆ่าข้าพเจ้าชิงตำแหน่งจือฟูถูกข้าพเจ้าสำเร็จโทษข้าพเจ้าจะทำหนังสือถึงราชสำนักทอดถอนอาเจียเชอเออกับอาเจียตาเออออกจากตำแหน่งขอเพียงมันสนับสนุนข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะผลักดันขึ้นให้เป็นทูซือจางอี้ถามว่ามันรับปากหรือจางหวีถงกล่าวว่าผู้อื่นจอดาบพาดคอพวกเราแล้วยังมีทางเลือกอีกหรือทดลองดูอาจมีทางรอด จางอี้ผงกศีรษะรับจางหวีถงกล่าวอีกว่าชนเผ่าสือเยถงซือก็เช่นเดียวกันแต่ตระกูลยงหนีสมัครสามัคคี ยากจะยุแย่ได้ให้ไปหาพ่อบ้านใหญ่ของพวกมันบอกว่าขอเพียงมันยอมอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะถอดตระกูลยงหนีออกให้มันขึ้นเป็นถูซือจางอี้รับคำอีกคราจางหวีถงกล่าวย้ำทีละคำว่าจับโจรจับหัวหน้าฉวยโอกาสที่ข่าวยังไม่รั่วไหลออกมาชิงลงมือฆ่าวีจวินถิงวีจวินถิงต่อพอตกตายพวกเราเท่ากับกระทำสำเร็จครึ่งหนึ่งจางอี้กล่าวว่าสตรีนางนี้กลอกกลิ้งราวสุนัขจิ้งจอกจะล่อลวงนางมาอย่างไรจางหวีถงแค่นหัวรอกกล่าวว่า <laughs> นางต้องการอันใดก็ใช้สิ่งนั้นเป็นเหยื่อ เย่เซียวเทียนจับจ้องมองตาของหวีจวินถิงกล่าวว่าเจนโจให้วีไฮหลงกลับไประดมกำลังหากว่าทางวีถงไม่รับปากจะจับอาวุธเข้าหากันหรือ วีจวินถิงไม่เอ่ยถึงเหตุการณ์คืนนั้นคล้ายกับว่านางพอสั่งเมาก็ลืมเลือนทุกสิ่งเย่เสี่ยวเทียนก็ยินดีที่เป็นเช่นนี้ในเมื่อวีจวินถิงไม่เอ่ยถึงเขาก็ไม่รื้อฟื้นเช่นกันแต่ผู้อื่นจะอย่างไรเคยโผเข้าสู่อ้อมอกของเขาหากบอกว่าในใจไม่เกิดละรอกเท่ากับว่าหลอกตัวเองการเคลื่อนกำลังเพียงเป็นท่าทีประการหนึ่งจุดประสงค์เพื่อสร้างความกดดันแก่มันสุดท้ายต้องไม่เคลื่อนกำลังเหนือถูซือยังมีถูซือใหญ่เหนือถูซือใหญ่ก็ยังมีราชสำนัก ต้องไม่ยอมให้พวกเราก่อความวุ่นวายตอนแรกหวีจวินถิงยังจ้องมองเย่เสี่ยวเทียนตอบ แต่แล้วก็หลุบตาลงทีละน้อยต่อให้นางโออาภาเผยกว่านี้จะอย่างไรเป็นอิสตรีไหนเลยไม่สะทกสะท้านได้หากว่าเป็นฝันวาบหวามพอตื่นขึ้นก็มาลายหายสิ้น แต่นั่นไม่ใช่ความฝันหากเป็นประสบการณ์ที่จริงแท้แน่นอนเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะกล่าวว่าเช่นนั้นประเสริฐสุดหากว่าเมืองถงเหยินวุ่นวายขึ้นมาก็ยากกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วสนทนาถึงตอนนี้พ่อบ้านตระกูลอุยปรากฏกายขึ้นประคองส่งจดหมายฉบับหนึ่งกล่าวว่าถูซือ คนของตระกูลจางให้คนส่งจดหมายมาอุยจวินถิงเปิดจดหมายออกอ่านดูต้องเลิกคิ้วเรียวงามยิ้มพลางส่งจดหมายให้กับเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนรับมาอ่านดูจดหมายมีอักษรไม่กี่แถวพออ่านแวบเดียวก็จบความต้องกล่าวว่าจางวีถงเชิญท่านไปหารือเรื่องตำแหน่งจือฟูวีจวินถิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ามันกลัวแล้วเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างสงสัยใจว่าหรือว่ามันทราบเรื่องที่เหล่าถูซือเตรียมบีบบังคับให้มันสละตำแหน่งแล้วพอกล่าวจบเห็นวีจวินถิงมีสีหน้ากระยิมยิ้มย่องค่อยฉุกใจคิดกล่าว เจียนโจจงใจแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป วีจวินถิงผงกศีรษะกล่าวว่ามิผิดเรื่องใหญ่เช่นนี้เกี่ยวพันถึงผู้คนมากมาย ทั้งต้องระดมกำลังทุกฝ่ายคิดปิดฟ้าข้ามทะเลโดยไม่ให้ตระกูลจางล่วงรู้ยังทำไม่ได้ดังนั้นข้าพเจ้าจงใจแพร่งพรายออกไปหากทำให้จางหวีถงบังเกิดจิตขลาดเขลาก็ยอมสละตำแหน่งให้ก็ประเสริฐสุดตอนนี้แสดงว่าจริงดังคาดหมายเย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วกล่าวว่าเจียนโจเสี่ยงอันตรายแล้วหากว่ามันไม่ยอมสละตำแหน่งพานตัดใจเสี่ยงอันตรายพวกเราไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกกระทำวีจวินถิงยิ้มพลางกล่าวว่าถูกกระทำอันใด ทั้งหมดล้วนอยู่ที่เมืองถงเหยินเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันหลายร้อยปีต่างฝ่ายต่างอย่างรากฝังลึกคิดขุดรากถอนโคนทำไม่ได้ ถึงทั้งหมดเพียงแย่งชิงกันเติบใหญ่ ให้ตระกูลเราอยู่เหนือตระกูลของมันก็พอหากมันคิดจับอาวุธเข้าหาต่อให้พิชิตชัยตนเองก็สูญเสียกำลังมากมายเมืองถงเหยินไม่ได้มีเพียงตระกูลจางกับตระกูลอุย หากว่าคนหนึ่งล้มลง คนหนึ่งสูญเสียกำลังพลต้องใช้เวลาหลายสิบปีค่อยฟื้นฟูผู้อื่นจะรอให้ท่านฟื้นคืนกำลังหรือ เพราะเหตุนี้ร้อยปีมานี้ไม่ว่าระหว่างถูซื้อเกิดความขัดแย้งถึงเพียงไหนก็ไม่ต่อสู้จนตกตายไปข้างหนึ่งต่อให้สู้รบกันจับตัวถูซื้อฝ่ายตรงข้ามได้ เพียงเรียกร้องให้ส่งเงินมาไถ่ตัว ไม่เช่นนั้นท่านฆ่ามันตระกูลมันแต่งตั้งถูซื้อคนใหม่ทั้งสองฝ่ายจะไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันแล้ว เย่เสี่ยวเทียนฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ตกลงใต้เท้าเจียนโจเป็นเมืองถงเหยินที่ทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเราขุนนางผู้น้อยเพียงกังวลใจจึงว้าวุ่น วีจวินถิงพอฟังตาคู่งามเป็นประกายกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ท่านเป็นห่วงข้าพเจ้าจริงๆหรือเย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงกระแอมถอยกายไปหนึ่งก้าว หลุบสายตาลงกล่าวว่า <coughs> เราขุนนางผู้น้อยกับใต้เท้าเจียนโจผูกพันเกียรติยศอัปยศร่วมกัน ย่อมเอ่อย่อมเป็นห่วงใต้เท้าวีจวินถิงรู้สึกไร้รสชาติจึงแบะปากคราหนึ่งผุดลุกขึ้นกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าชมชอบเสี่ยงอันตรายหรืออย่างมากพอไปถึงตระกูลจางก็ให้องครักษ์ติดตามอยู่ข้างกายถึงมิให้จางวีถงอยู่ห่างจากพวกเราอย่างนั้นตระกูลจางยังมีผู้ใดกล้าเสี่ยงอันตรายไปกันเถอะ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างประหลาดใจว่าไปในตอนนี้หรือ วีจวินถิงกล่าวว่าจางวีถงให้ไปในบัดดล ยังจะรอถึงเวลาใด เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างลังเลว่านี่คำกล่าวของเจียนโจเมื่อครู่แม้เป็นกฎเกณฑ์ของพื้นที่กุ้ยโจแต่ว่าข้าวชนิดเดียวเลี้ยงผู้คนร้อยประเภทไม่แน่ว่าทุกคนจะทำตามกฎเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยมิสู้รอจนอุยไห่หลงกลับมาอุยจวินถิงกล่าวถามว่าท่านเข้าใจว่านายน้อยตระกูลจางเป็นผู้เชี่ยวชาญการปลอมเป็นสุกรรับประทานเสือหรอกหรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าแต่ว่าอุยจวินถิงชะไม้มองเขากล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปแล้วท่านไปเป็นเพื่อนหรือไม่เวียจวินถิงพลิกตัวลงจากหลังม้าโยนแส้ใส่อากาศธาตุปรากฏองครักษ์ติดตามรุดมารับไปเวียจวินถิงยกมือไพล่หลังแงนมองแงนมองคำถงเหยินฝูวงเล็บที่ทำการเมืองถงเหยินต้องหยีตาลงมือที่ไพร่หลังก็รวบกำเข้าหากันคล้ายกำอันใดเย่เสี่ยวเทียนเดินอยู่ข้างกายนางเงยหน้ามองดูป้ายขวางทุกวันเข้าออกประตูใหญ่นี้เห็นป้ายขวางนี้อยู่ทุกวันไม่เข้าใจว่าสตรีนางนี้พิจารณาดูอันใดวีจินถิงระบายลมจากปากคำหนึ่งกล่าวคำไปพลางก็เดินเข้าไปก่อนเนื่องจากใต้เท้าจือฝูถึงแก่กรรมอยู่ระหว่างจัดงานศพช่วงวันหยุดจึงเลื่อนออกไปอีกหลายวันยังไม่เปิดที่ทำการดังนั้นในที่ทำการเงียบสงบยิ่งวีจินถิงเดินนำหน้าเย่เสี่ยวเทียนล้าหลังครึ่งก้าวองครักษ์สิบกว่าคนตามติดอยู่ด้านหลังผ่านที่ทำการด้านหน้า เข้าสู่ตึกช่วงที่สองวีจินถิงเพิ่งก้าวเท้าออกไปพลันถูกเย่เสี่ยวเทียนฉุดดึงไว้วีจินถิงมองดูเย่เสี่ยวเทียนที่ขวาแขนของนางไว้จากนั้นเลื่อนขึ้นมายังใบหน้าเย่เสี่ยวเทียน กล่าวอย่างขุ่นเคืองใจว่าทำอะไรเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่ารู้สึกไม่ถูกต้องวีจินถิงถามว่ามีอันใดไม่ถูกต้องหรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าตลอดรายทางเงียบงันเกินไปถึงแม้อยู่ในช่วงวันหยุดไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานแต่ตระกูลจางคงไม่ถึงกับไม่จัดคนเฝ้าดูแลกระมังวีจินถิงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> เกรงว่าใต้เท้าเย่ท่านเห็นหญ้าไม้นึกหวาดเป็นทหารแล้วนายน้อยตระกูลจางกล้าประสงค์ร้ายต่อข้าพเจ้าหรือเย่เสี่ยวเทียนสั่นศีรษะกล่าวว่าระมัดระวังไว้แล่นเรือเป็นหมื่นปียังคงต้องตรวจดูก่อนประเสริฐกว่าวีจินถิงแม้ไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่สะดวกกับการขัดเจตนาดีของเขาจึงออกคำสั่งส่งคนไปตรวจสอบดูที่หลังประตูซุ่มไว้ด้วยทหารเกาะหวายจำนวนมากจางหวีถงโผล่ศีรษะออกมาหลังต้นไม้ใหญ่ที่มุมกำแพงพอเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเขาพลันก็ตัดสินใจสั่งการว่าลงมือบนกำแพงตึกปรากฏผู้คนจำนวนมากโผล่พ้นเข้ามาระดมยิงธนูใส่วีจวินถิงสร้างความตื่นตระหนกแก่วีจวินถิงยิ่งฉุดลากเย่เสี่ยวเทียนล่าถอยองครักษ์ประจำตัวเย่เสี่ยวเทียนทั้งหมดก็โถมเข้ามาคุ้มกันพวกเขาไว้อย่างแน่นหนาองครักษ์ของวีจวินถิงก็หนุนเนื่องออกไปดุจละลอกคลื่นต้านทานอยู่เบื้องหน้าพวกมันกวัดแกว่งดาบต้านทานฝนธนู ได้ยินเสียงฉึกฉึกฉึกอย่างเร่งร้อนองครักษ์ที่อยู่หน้าสุดสามคนถูกลูกธนูใส่ร่างกลายเป็นตัวเม่นแต่ว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นองครักษ์อันจงรักของตระกูลอุยคนแรกล้มลงคนหลังหนุนเนื่องเข้าแทนที่รอจนองครักษ์สามแถวจำนวนเก้าคนล้มลงวีจินถิงก็ฉุดลากเย่เสี่ยวเทียนล่าถอยออกจากเขตตึกช่วงที่สองตามไปอย่าได้ปล่อยปละละเว้นวีจินถิงจางหวีถงปรากฏกายขึ้นวิ่งไล่กวดตามเหล่าทหารเกราะหวายก็ฮือออกจากหลังประตูรวมกำลังกับมือธนูที่กระโดดลงจากกำแพงตึกไล่กวดตามไปวีจินถิงวิ่งอย่างเร่งร้อนพลันก็สะดุดเสียหลักข้อเท้าพลิกต้องร้องโอยคำหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนเห็นเช่นนั้นไม่คำนึงถึงมากความถลันเข้าไปย่อเอวลงร้องบอกว่าขึ้นมาวีจินถิงก็ไม่กระบิดกระบวนฟุบกายลงบนหัวไหล่ของเขาเย่เสี่ยวเทียนเลื่อนมือมาจับข้อพับขาของวีจินถิงกับสัมผัสถูกเลือดเนื้อเต็มมือแต่พอแบกขึ้นหลังไม่หนักแต่อย่างไรดังนั้นก็ทุ่มเทฝีเท้าวิ่งออกไปวีจินถิงร้องบอกว่าที่เบื้องนอกต้องมีกำลังซุ่มซ่อนไปทางตึกตะวันออกยามนี้ทั้งหมดหลบหนีมาถึงที่ทำการทางด้านหน้าตึกตะวันออกเป็นตัวตึกขุนนางธงพ่านเย่เสี่ยวเทียนแม้บังเกิดความสงสัยต่อถ้อยคำของอุยจวินถิงแต่ปรากฏว่าสตรีนางนี้ละเอียดรอบคอบเมื่อกล่าวเช่นนี้ต้องมีเหตุผลของนางจึงวิ่งไปยังตึกตะวันออกเนื่องเพราะเมืองถงเหยินยังอยู่ในช่วงหยุดพักในที่ทำการว่างเปล่าองครักษ์หลายคนอารักขาทั้งสองหลบหนีเข้าตึกตะวันออกวีจวินถิงชี้มือให้เย่เสี่ยวเทียนเข้าห้องทำงานของนางร้องบอกว่าวางข้าพเจ้าลงเย่เสี่ยวเทียนวางร่างวีจวินถิงวีจวินถิงก็ถอดเสื้อผ้าแก้สายรัดเย่เสี่ยวเทียนชมดูจนอ้าปากค้างวีจวินถิงถลึงตาใส่เขาดูว่ามือลอยอันใดรีบถอดองครักษ์ที่เฝ้าประตูร้องบอกว่าไต่เท้าพวกมันตามมาแล้วพลางก็ปิดประตูลงลั่นกลอนประตูเย่เสี่ยวเทียนค่อยได้คิดรีบถอดเสื้อผ้าออกทางหนึ่งถอดทางหนึ่งก็ครุ่นคิดอาศัยพวกเราสองยังไม่อาจต้านทานได้ไม่ทราบถอดเสื้อผ้าทำอะไรเขาถอดเสื้อชั้นนอกออกจากนั้นเตรียมถอดกางเกงอุยจวินถิงกรีดร้องคำหนึ่งร้องว่าพอแล้วถอดหมวกกับเสื้อชั้นนอกก็พอเย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงดังอ้อดึงกางเกงขึ้นมาอุยจวินถิงถลึงตาใส่เขาจากนั้นก็เลือกองครักษ์ที่มีรูปร่างใกล้เคียงสองคนสั่งว่าพวกท่านสวมใส่แทนกล่าวจบก็กระโดดด้วยขาข้างเดียวมาถึงข้างเก้าอี้ของนางยื่นมือลูบคลำเล็กน้อยไม่ทราบกระทบถูกกลไกใดได้ยินเสียงคลืดผืนอิฐเขียวพลันแยกออกเผยเห็นอุโมงค์ที่มีบันไดลอดลงไปเย่เสี่ยวเทียนปากอ้าตาค้างอีกคราคลุ่นคิดขึ้นนี่เป็นที่ทำการจือฝูเป็นพื้นที่ของตระกูลจางเหตุใดสร้างทางอุโมงค์ไว้มิหนำซ้ำวีเจียนโจยังล่วงรู้วีจวินถิงตวาดสั่งองครักษ์ประจำตัวเย่เสี่ยวเทียนว่าพวกเจ้าเบิกทางหากปากทางออกมีศัตรู ให้เข็นฆ่าออกไปองครักษ์ทั้งหกมองดูเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนจึงกล่าวทำตามคำสั่งของนางองครักษ์ทั้งหกครุ่นคิดหน้าที่เบิกทางอันตรายยิ่งกว่าจึงไม่รีรอลังเลชักดาบลงสู่อุโมงค์ยามนั้นที่เบื้องนอกบังเกิดเสียงกระแทกประตูประตูห้องทำงานพังทลายลงได้ทุกเมื่อวีจวินถิงสั่งต่อองครักษ์ส่วนตัวของนางว่าพวกเจ้าไปตามทางอุโมงค์พอฝ่าออกไปให้ไปหาเหวินเซียนเซิง ที่ผ่านมาวีจวินถิงปกครองด้วยวินัยทหารเหล่าองครักษ์เพียงทำตามคำสั่งโดยไม่เคลือบแคลงสงสัยยามนั้นโถมลงในอุโมงค์เย่เสี่ยวเทียนสวมเสื้อชั้นในยืนอยู่ด้านข้างเห็นเหล่าองครักษ์จากไปจนหมดสิ้นต้องถามว่าแล้วพวกเราเล่า วีจวินถิงเหลียวมองดูเขากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าพวกเรารั้งอยู่เป็นยวนยางวงเล็บ เป็ดแมนดารินชนิดหนึ่งตัวผู้ตัวเมียและอยู่กันเป็นคู่ในทางวรรณคดีจึงอุปมาอุปไมยเป็นคู่สามีภรรยาผูกชะตาร่วมกันดีหรือไม่หรือไม่หรือไม่